สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องคดีคุณแตงโมมานำเสนอ เป็นอีกคนที่รักแตงโมมากหนุ่มกรรชัยเฉลยแล้ว ทำไมโหนกระแสไม่ทำเรื่องแตงโมอยากให้เข้าใจอยู่ในสถานการณ์อึดอัดลำบากเจอเรื่องใหญ่ ยืนยันไม่มีใครมาบงการได้ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณหนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ว่า ตอนนี้มีคนบ่นผมสองเรื่องเรื่องผมผมตัดมาให้แล้วนะ อีกเรื่องคนอยากรู้ทำไมผมไม่ทำเรื่องแตงโมส่งเข้ามาจังเลย วันนี้ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงไม่ทำเรื่องน้องแตงโมมันก็มีเหตุและผล อาจจะไม่ใช่เรื่องสากลเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องของผม เรื่องส่วนตัวบางอย่างผมจะเล่าให้ฟังจะมาเฉลยว่าทำไมไม่ทำ แต่ไม่ใช่ไม่ติดตามนะติดตามตลอด มีการพูดคุยเรื่องนี้หลายครั้งหลายหนผมเห็นก็อึดอัด ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีคนอาจจะมองเป็นที่ทนายตุ๋ยหรือเปล่าทนายคนเดียวกับแซนหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทนายตุ๋นเลยผมทำโหนกระแสมีคดีเยอะมีทนาย หกถึงเจ็ด คนมีทนายตุ๋ยด้วยแต่ละคนได้รับมอบหมายคดีที่ถนัดไปปกติทั่วไป ผมเชื่อว่าคนติดตามผมจริงๆเห็นการทำงานโหนกระแสจริงๆ ผมไม่ค่อยไว้หน้าใครเท่าไหร่ถ้ามีความผิดเกิดขึ้น ผมพร้อมต่อสู้ด้วยเสมอผมก็เสียพี่เสียน้องไปเยอะแยะเรื่องทนายจึงไม่ใช่ประเด็น หากย้อนไปสามปีก่อนโหนกระแสทำเรื่องน้องแตงโมโหนกระแส ผมทำเยอะที่สุดทำทุกมุมทั้งเรื่องคนบนเรือเรื่องที่เกี่ยวข้อง เรื่องราวแตงโมที่ทำไปเมื่อสามปีก่อนถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมศาลกำลังพิจารณาคดีอยู่ว่าทิศทางเป็นแบบไหน ผมว่าหลายๆคนคงไม่ทราบที่ผมไม่ทำประเด็นแตงโมจริงๆแล้ว โหนกระแสถูกถอดออกมาบางช่วงบางตอนเข้าสู่สำนวนในกระบวนการชั้นศาลแล้ว ผมเป็นพยานคนหนึ่งที่ถูกสอบปากคำ สิ่งที่ผมได้มีการยืนยันบางช่วงบางตอนในโหนกระแส นำเข้าสู่สำนวนด้วยผมอยากทำมากนะแต่ลำบากใจจริงๆว่าจะไปละเมิดอำนาจศาลสิ่งที่ให้ปากคำตำรวจไปแล้ว ถ้าวันนี้ไปทำแล้วไปทับซ้อนบางเรื่องไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทับซ้อนเรื่องอะไรบ้าง มันอาจจะนำมาซึ่งละเมิดอำนาจศาลได้ผมไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวช่องสามผู้ร่วมรายการจะเดือดร้อนไปด้วย ผมรู้สึกว่าผมรับผิดชอบไม่ไหวจริงๆผมต้องกราบขออภัยเรื่องนี้ อยากให้ทุกคนเข้าใจผมด้วยไม่ใช่ไม่รักแตงโม แตงโมเป็นน้องที่ผมรักมากคนหนึ่งทำงานมาด้วยกันผมก็อยากรู้ความจริง ผมสัญญาถ้าเรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาศาลหรือคดีอีกครั้ง ผมทำแน่นอนแต่ตอนนี้ผมอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากๆไม่เกี่ยวข้องกับทนายความไม่มีใครมาบงการผมได้ มีแต่พวกคุณที่พยายามให้ผมเข้าใจความคาดหวังแต่บางเรื่องกราบขออภัยจริงๆเอาไว้ถ้าเรื่องนี้ชัดเจนหรือคดี โหนกระแสทำแน่นอนไม่ทิ้งแน่นอนผมก็ทำเรื่องราวแตงโมแทบทุกมุมจริงๆอยากให้เข้าใจผมด้วย ไม่มีเจตนาจะไม่ทำจะตามเรื่องนี้เรื่อยๆอยากให้เข้าใจผมด้วยอย่าบอกเลยว่าอยู่ข้างคนชนะเหรอ ไม่ใช่เลยผมอยู่ข้างความยุติธรรมการละเมิดอำนาจศาลเรื่องใหญ่กราบขออภัยไม่อยากให้กระทบช่องของผม ถ้ามีการรื้อคดีผมทำแน่ลองดูไปเรื่อยๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ